ทุกคนเคยคิดกันบ้างไหมครับ ในเส้นทางแห่งกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะครับ เราจะใช้วิธีการหลากหลายวิธีการเลย ไม่ว่าจะสั่งจิตก็ดี manifest ก็ดี affirmation ก็ดี หรือแม้แต่การทำสมาธิในสูตรต่างๆ เรียกว่าทำกันมาเต็มขั้นเต็มระบบ แต่ทำไมสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันยังมาไม่ถึงเราสักที วันนี้เรามีคำตอบในคลิปนี้นะครับ ในกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรสั่งอะไรไปก็แล้วแต่ แล้วเราคิดว่าเราตั้งใจทำสิ่งนั้นเต็มที่แล้ว เมื่อนั้นเนี่ย จักรวาลมีการรับรู้สิ่งที่คุณร้องขอมาแล้ว สิ่งที่คุณตั้งใจปรารถนา สิ่งที่คุณจินตนาการว่าคุณได้มันมาแล้วเนี่ยนะครับ จักรวาลต้องใช้เวลา แล้วก็พิสูจน์ในตัวคุณ ว่าคุณเนี่ยมีความพร้อมที่จะรับแล้วหรือยัง เราเรียกระยะที่รอคอยนั้นว่า ระยะหน่วงครับ บางคนเลยเกิดความสงสัยความกังวล ถามในใจตลอด ว่าเมื่อไหร่จะได้ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ความปรารถนาของคุณเนี่ย มาถึงช้าลงไปอีก เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้วางใจในจักรวาลเลยนะครับ หลักการของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีระยะเวลา เพื่อทำให้สิ่งที่เราจินตนาการนั้นเนี่ยมันเป็นจริง ไม่ใช่เป็นการนั่งรอคอยอะไรที่ไม่มีความหมายนะครับ หรือนั่งอะไรไปเรื่อยๆ นั่งคอยไปวันๆ แต่ในช่วงที่สำคัญที่เราจะต้องเตรียมใจและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความเป็นจริงที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ซึ่งจะได้ช้าหรือได้เร็วนั้น ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ และทุกคนที่เดินมาทางสายนี้เนี่ยก็ต้องเจอกับระยะหน่วงด้วยกันทุกคน สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องก้าวข้ามผ่านมันให้ได้อย่างดีที่สุด เพื่อให้สิ่งที่คุณปรารถนาไว้เนี่ยนะครับ มันได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์และทันเวลา ระยะหน่วงก็คือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังทำงานอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าพอใช้คำว่ากำลังทำงานอยู่เนี่ย ก็แปลว่ามันยังไม่ได้ในตอนนี้ มันไม่ได้ในทันที และในช่วงที่จักรวาลกำลังทำงานนะครับ ถ้าใช้ภาษาปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ต้องอาศัยเวลาประมวลผล เมื่อทุกอย่างถูกต้องสมบูรณ์ เราก็จะได้สิ่งที่ปรารถนานั้นมา และการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยนะครับ ตัวเราเองเนี่ย ก็ต้องเชื่อมกับพลังงานตัวนี้เหมือนกัน เชื่อมด้วยวิธีไหนก็คือความตั้งใจ ชัดเจน มีทัศนคติ มีความเชื่อมั่นในจักรวาล ต้องรู้จักการปรับจูนพลังงานให้อยู่ในพลังงานบวกอยู่เสมอนะครับ นึกภาพออกไหมครับ สมมติว่าคุณต้องการดึงดูดเงิน1ล้านบาท ในระยะเวลาที่เป็นระยะหน่วงเนี้ย คุณก็ต้องทำตัวให้เสมือนว่าคุณได้รับเงิน1ล้านบาทมาแล้ว ใจคุณจะอยู่ในระดับสูงตลอด อย่าอารมณ์เสีย อย่าหงุดหงิด อย่าสงสัย คุณต้องเชื่อมั่นในพลังของจักรวาล นั่นคือคุณกำลังทำตัวคุณให้อยู่ในความถี่ที่สูง อยู่ในคลื่นสูง ทำตัวสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการโฟกัสอยู่ในขณะนี้ แต่ถ้าคุณเต็มไปด้วยความสงสัย มันจะมาเมื่อไหร่ มันจะมายังไง หรือกลัวว่ามันจะไม่ได้ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดนะครับ แต่มันจะเกิดเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ เพราะตัวเองเนี่ยยังสงสัยอยู่เลย และมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณละความสงสัยความกังวลออกไปได้ทั้งหมด เหมือนกับตัวเราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะรับสิ่งที่เราต้องการนั้นนะครับ ระยะหน่วงจะเป็นช่วงที่เราจะต้องเรียนรู้อดทนรอคอย เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง คุณเองก็จะต้องเรียนรู้ และทุกความสำเร็จนะครับ มันต้องใช้เวลา ไม่ใช่เสกปุ๊บแล้วจะได้ปั๊บ มันไม่ใช่เป็นปาฏิหาริย์แบบนั้น โดยเฉพาะบางคนเนี่ยนะครับที่ต้องการเวลาชัดเจน อย่างเช่นว่า ฉันต้องการเงินด่วนภายในอาทิตย์นี้ แต่คุณยังตัดความกังวลไม่ได้ คุณตัดความคิดลบไม่ได้ อาทิตย์นี้เงินก็ไม่เข้ามาหาคุณเหมือนกันครับ แต่ถ้าคุณไม่มีความกังวลเลย ไม่มีความสงสัยเลย เชื่อมั่น 100% เลย ว่าคุณสำเร็จ ทีนี้คุณก็จะได้เงินก่อนเวลาที่คุณกำหนดได้เหมือนกันนะครับ คือคุณต้องมีความพร้อมในทุกด้านทั้งกายทั้งใจ คุณต้องมีศรัทธาและความเชื่อความไว้วางใจในจักรวาล และคุณต้องปล่อยวางให้ได้ 100% ยกตัวอย่างง่ายๆเลยตัวผมเองเนี่ยทำธุรกิจหลายอย่าง ซึ่งบางครั้งเนี่ยการเดียวกันมันต้องใช้เวลา แล้วก็ความอดทนมาก แต่ใจเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ มันกังวล มันคิด มันต้องวางแผนอะไรอีกมากมาย มันเท่ากับว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้ปล่อยวาง สุดท้ายแล้วงานนั้นมันหลุดมือไป พอมาเดินในเส้นทางสายนี้เนี่ย ลูกค้านะครับ สมมติว่ามีลูกค้าอยู่1ราย แต่มีคู่ค้าติดต่อเข้าไปอย่างมากมาย และหนึ่งในนั้นก็มีผมอยู่ด้วย แม้ว่าจะมีการคุยกันกับลูกค้าแล้ว เงื่อนไขต่างๆที่ผมเสนอไปมันก็ไม่ได้ต่างกันกับคู่ค้ารายอื่น แต่ทำยังไงรู้ไหมครับ ผมปล่อยวาง แล้วก็เชื่อมั่นว่าลูกค้ารายนี้ต้องมาอยู่กับเรา เชื่อมั่นศรัทธาในจักรวาล สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าได้กลับมาทำสัญญากับผมในที่สุด โดยทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนเวลาที่วางแผนไว้ด้วยซ้ำ ความสำคัญของระยะหน่วงเนี่ยนะครับ มันคือระยะที่ยืนยันความตั้งใจของเรา ความชัดเจนของเราในสิ่งที่เราต้องการ และเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง อยู่กับสิ่งดีๆ ความคิดดีๆ คุณต้องสร้างความคิดเชิงบวกให้ตัวคุณเองให้มากที่สุด เอาเวลาในแต่ละวันเนี่ยนะครับให้หมดไปกับเรื่องดีๆ อยู่กับคำยืนยันเชิงบวก affirmation หรือคุณอาจจะใช้สมาธิควอนตัมจัมป์ เวลาที่จิตนิ่งเนี่ยนะครับ การทำสมาธิควอนตัมจัมป์เนี่ย มันส่งผลเร็วแล้วก็แรงมากนะครับ เมื่อคุณมีการสั่งจิต จินตนาการสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณยังคงต้องทำสิ่งที่คุณทำได้ เพื่อรองรับในจินตนาการนั้น ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในปัจจุบันของคุณ การค้าขายของคุณ จักรวาลอาจจะส่งสัญญาณให้คุณ ให้ความคิดใหม่ๆ เพื่อเปิดช่องทางการรับเงินให้กับคุณด้วย ตัวคุณต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละวัน มันเป็นการพัฒนาตัวเอง พัฒนาพลังงานคลื่นถี่สูงให้กับตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขที่สุด เพื่อให้ได้ใกล้เป้าหมายให้เร็วและชัดเจน ที่สำคัญก็คือคุณต้องปล่อยวางนะครับ แล้วก็มีศรัทธาในจักรวาลที่กำลังทำงานให้กับคุณ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันอาจจะเสียเปล่า ถ้าพลังงานของคุณเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับจิตใต้สำนึกของคุณ ความเชื่อหรืออารมณ์ของคุณ อย่างเช่นว่าคุณต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องการอิสรภาพทางการเงิน แต่ในใจของคุณเนี่ยกลับมีความกังวลในเรื่องเงิน ว่ากลัวเงินจะหมด หรือแม้แต่สิ่งที่คุณตั้งความปรารถนาไว้มันไม่ได้สอดคล้องกับตัวคุณเลย ยกตัวอย่างว่าคุณทำงานได้เงินเดือนเดือนละ 15,000 แต่คุณตั้งความปรารถนาไว้ต้องการมีเงิน100 ล้าน และคุณก็ไม่คิดทำธุรกิจอื่นเพิ่ม คุณทำงานใช้เงินเดือนชนเดือน เท่ากับอย่างนี้มันไม่สอดคล้อง แม้ว่าจักรวาลอาจจะส่งสัญญาณให้กับคุณเพื่อให้คุณมีช่องทางการรับเงินใหม่ๆเกิดขึ้น แต่คุณกลับไม่ได้สนใจในสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้ อย่างนี้มันก็สูญเปล่านะครับ คุณสร้างความปรารถนาในตัวคุณแบบผ่านไปวันๆ คือคุณไม่ได้มีความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างเต็มที่เนี่ย ตรงนี้จักรวาลรับรู้นะครับ และเขาก็จะไม่ส่งสิ่งที่คุณต้องการมาให้ด้วยเหมือนกัน เมื่อจักรวาลส่งสัญญาณให้คุณไม่ว่าในเรื่องไหนก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เกิดความสำเร็จ คือคุณต้องพัฒนาตัวเอง คุณต้องออกจากกรอบที่คุณวางไว้ คุณอาจจะได้พบกับเพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ๆ โอกาสดีๆ ที่จะนำเอาคนที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ พวกนี้นะครับคุณจะได้เจอในเวลาที่เหมาะสม จำไว้นะครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด ถ้าคุณยังเก็บตัว โอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆหรือคนที่เข้ามาช่วย support คุณเนี่ย มันก็ยิ่งห่างยิ่งลางเลือนนะครับ ยกตัวอย่างก็ได้อย่างถ้าคุณต้องการเป็นนักธุรกิจ ที่มีชื่อเสียงแต่คุณยังเก็บตัว connection คุณก็ไม่มี เท่ากับว่าคุณไม่ได้มีการเตรียมพร้อมหรือว่าเตรียมตัวเพื่อรองรับ กับสิ่งที่คุณคิดไว้เลย คุณต้องมองภาพให้ออกว่าสิ่งที่คุณกำลังต้องการหรือจินตนาการนั้นคืออะไร และอะไรจะเป็นตัวเชื่อมโยง คุณต้องพยายามมองสิ่งที่เข้ามาแล้วก็เชื่อมโยงสิ่งนั้นให้ได้ ตัวคุณเองก็ต้องยอมรับระยะหน่วงด้วยจิตใจที่สงบนะครับไม่มีการต้านใดๆทั้งสิ้นไม่มีความสงสัยความกังวล พลังงานที่คุณส่งออกไปเนี่ยมันจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ และมันก็เป็นการยืดระยะเวลาหน่วง คือ เวลารอคอยของคุณเนี่ยมันก็ออกไปอีกนานเลย ซึ่งคุณต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณปรารถนาไว้เนี่ย มันกำลังมาหาคุณ แม้ว่าคุณเองเนี่ยอาจจะไม่เห็นโอกาสหรือหนทางอะไรเลยในตอนนี้นะครับ แต่คุณต้องเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังนำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณ และให้ตัวคุณนั้นน่ะจินตนาการว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันสำเร็จแล้ว คุณต้องรู้จักสำนึกรู้คุณและขอบคุณเงินที่มีอยู่ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ ในทุกๆเรื่อง ในเวลาที่บ่อยที่สุด เท่าที่คุณจะนึกได้ ยิ่งถ้าคุณปรารถนาเรื่องเงินคุณก็ต้องขอบคุณเงินที่มีอยู่ให้ได้บ่อยๆ โดยเฉพาะทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินสดออกไป มันมีเทคนิคอยู่เรื่องหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย ปัจจุบันนี้เราใช้แอปพลิเคชันของธนาคารกันเยอะถูกไหมครับ บางทีการจ่ายเงินหรือรับเงินเนี่ยเราไม่อินมันหรอกนึกออกไหมเพราะมันเป็นการแค่สไลด์สไลด์กดยอดแล้วก็กดโอน หรือมียอดโอนเข้ามาเอ๊ะตรงนี้มันไม่อิน นะครับเหมือนกับแค่มี message แจ้งมามีเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่เราไม่อินกับความรู้สึกในการรับหรือจ่ายเงินที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้สัมผัสเงิน เราก็สามารถขอบคุณได้เหมือนกันทุกครั้งที่เรากดโอนเนี่ยหรือทุกครั้งที่มีข้อความเด้งเข้ามาว่า เราได้รับเงินแล้วเราก็ขอบคุณในทันที แต่วิธีที่ดีที่สุด ในการสัมผัสและขอบคุณเงินได้อย่างได้ผลเลยนะครับ แนะนำเลยว่าให้คุณกดเงินสดเอาไว้กับตัว ติดอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณอย่าให้ขาด ยิ่งถ้าคุณไปกดจากตู้ ATM ได้เงินมาใหม่ๆเนี่ย มันจะมีกลิ่นของเงินนะครับ คุณจะได้ยินเสียงเวลาที่เงินมันระบบมันกำลังคำนวณหรือว่าเตรียมเงินออกมาในช่อง รับเงินของคุณเนี่ยนะครับคุณก็จะได้ยินเสียงนับเงิน มันจะมีกลิ่นของเงินถ้าเกิดว่าธนบัตรมาใบใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว ถ้าคุณได้ธนบัตรใหม่มา มันก็จะมีกลิ่นคุณก็สูดกลิ่นนั้นไปได้เลยอย่างมีความสุข ให้รู้ว่ากลิ่นของเงินใหม่เนี่ยมันเป็นแบบนี้ เวลาที่คุณจับจ่ายใช้สอยคุณก็หยิบขึ้นมา ก่อนที่จะส่งให้กับแม่ค้าร้านค้าหรือเป็นค่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่ คุณมองเห็นเงินถูกไหมครับคุณได้สัมผัสเงินแล้วคุณจับมันแล้ว คุณก็ขอบคุณเงิน ขอบคุณในใจอย่างมีความสุขที่ทำให้ฉันได้ใช้เงินนี้เนี่ย ซื้อสินค้าในสิ่งที่ฉันต้องการ และฉันก็มีความสุข ทำแบบนี้บ่อยๆให้ติดเป็นนิสัย ต่อไปคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินอีกเลย อันนี้คีย์แพงนะครับมันดีกว่าที่คุณจะใช้แอปพลิเคชันในธนาคารในการโอน เว้นแต่ว่ามันเป็นการซื้อสินค้าออนไลน์อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ให้คุณสำนึกรู้คุณเงินที่คุณมีอยู่เท่านั้นให้ได้เสมอๆบ่อยๆทั้งวันได้ยิ่งดี และคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสั่งจิตเรื่องเงินในทั้งวันเพราะการที่พูดอะไรมากไปเนี่ย มันแสดงถึงความขาดแคลน ระยะหน่วงของคุณเนี่ยก็จะนานขึ้น แต่การขอบคุณเงินเป็นการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีอยู่ อันนี้จะไม่เกี่ยวกัน มันเป็นการสร้างอารมณ์สร้างจิตสำนึกที่ดีๆที่เกี่ยวกับการเงินนะครับ ในช่วงเวลาที่เป็นระยะหน่วงเนี่ยนะครับ จักรวาลกำลังทำงานถูกต้องไหมครับ และในระหว่างนั้นเนี่ย จักรวาลก็จะมีบททดสอบมาให้เราเสมอมาเป็นระยะ บางคนเนี่ยถี่ยิบเลย จักรวาลจะส่งสัญญาณบางอย่างมาหาคุณ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ ผ่านความรู้สึกของคุณ ผ่าน สัมผัสทั้ง6ของคุณ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นะครับ อย่างตาคุณเนี่ย คุณก็อาจจะได้ไปพบเจอมองเห็นสิ่งที่มันสัมพันธ์กับสิ่งที่คุณตั้งความปรารถนาไว้ อย่างเช่นความมั่งคั่งคุณก็อาจจะเห็นป้ายทะเบียนรถ เห็นสิ่งที่สวยงาม หูของคุณก็อาจจะได้ไปได้ยินเสียงการพูดคุยกันในวงสนทนา แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคุณ หรือคุณอาจจะเปิดวิทยุฟังเพลง บังเอิญมีสาระเข้ามา แล้วมันก็เกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังตั้งความปรารถนาไว้ เขาอาจจะมีคำแนะนำบางอย่าง ที่คุณได้ฟังแล้วคุณอาจจะนึกไม่ถึง เพราะสมองของคุณเนี่ยไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้มาก่อน คุณอาจจะอยากเปิดร้านอาหาร และบังเอิญคุณไปที่ที่หนึ่งแล้วคุณก็ได้กลิ่นบางอย่าง ซึ่งมันเป็นกลิ่นของอาหารบางชนิด ทำให้คุณสงสัยหรือว่าบางทีก็คิดนึกออกขึ้นมาทันทีว่าฉันควรทำอาหารที่มีกลิ่นแบบนี้หรือเปล่า หรือแม้แต่รสชาติที่คุณได้สัมผัส ทุกอย่างมันนำออกมาได้หมดนะครับ นั่นคือการส่งสัญญาณจากจักรวาล คุณเพียงแค่สังเกต ตั้งใจ ตอบรับ และขอบคุณ สัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้ จักรวาลจะรับรู้ทันทีเลยว่าคุณต้องการสิ่งนี้ แล้วก็จะหาสิ่งนี้มาให้คุณอีกเรื่อยๆนะครับ คุณต้องรักษาสภาวะอารมณ์และจิตใจของคุณให้ได้สูงตลอดวัน สะกดจิตตัวเองก็ได้ว่าคือคุณที่คนที่โชคดีที่สุดในทุกๆวัน คุณมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ คุณมีความสุข มีอิสรภาพทางการเงิน ใช้จ่ายได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีความสุขในชีวิตแต่ละวันให้มากที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องไปคำนึงหรอกว่า สิ่งที่เราจะขอไว้เนี่ยจะมาถึงเราเมื่อไหร่ ไม่ใช่หน้าที่คุณ เหมือนอะไรรู้ไหมครับ ก็ในเมื่อคุณตั้งความปรารถนาอะไรไว้นั่นน่ะ แล้วคุณก็จินตนาการว่ามันสำเร็จแล้ว เท่ากับคุณไม่ต้องรอ เข้าใจคำนี้ใช่ไหมครับ และเมื่อมันสำเร็จไปแล้ว คุณได้สิ่งนั้นมาแล้ว คุณไม่ต้องรอสิ่งนั้นแล้ว คุณก็ใช้ชีวิตใหม่ในสิ่งที่คุณจินตนาการไว้ว่ามันสำเร็จแล้วเนี่ย ไปได้เลยตามปกติ เมื่อคนเราที่ได้สิ่งที่ปรารถนามาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง เราจะอารมณ์ดี เรามีความสุข นั่นแหละครับ เอาอารมณ์นั้นแหละมาใช้ เมื่อเรามีอารมณ์นี้แล้วเนี่ย จักรวาลจะทำให้อารมณ์ของคุณน่ะมันเป็นจริง โดยที่ใช้ระยะหน่วงสั้นที่สุด เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องมาพิสูจน์อะไรในตัวคุณอีกแล้ว คุณมีแล้ว คุณทำแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว นี่คือคำตอบครับ นั่นคือจุดหลักสำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มจากการที่เราจินตนาการให้เห็นภาพในสิ่งที่เราต้องการว่าเราต้องการอะไร จากนั้นก็ใช้ถ้อยคำดีๆ affirmation เหมือนสะกดจิตตัวเองในทุกวัน ปล่อยจอย ปล่อยอารมณ์ ให้มีความสุขกับการปล่อยวาง ตรงนี้แหละที่คือระยะหน่วง เราจะต้องทำอารมณ์แบบนั้นให้เหมือนกับว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้ว ยิ่งเราทำถึงเท่าไหร่ ศึกษาได้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ EP 20 มันเท่ากับว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วจริงๆ ระยะหน่วงของคุณก็ยิ่งสั้นเข้าไปอีก แทบจะไม่ต้องมีระยะเวลารอคอยเลยด้วยซ้ำ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าหลักสำคัญของมันอยู่ที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นช้าหรือเร็ว อยู่ที่ตัวคุณเองเป็นผู้กำหนดครับ ช่องของเราได้จัดทำ LINE Open Chat ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ขอเชิญทุกคนเข้าห้องแชทพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมมุมมองใหม่ๆ สร้างพลังดีๆ ไปพร้อมกันในทุกๆวัน หากมีปัญหาใดๆ ก็เข้ามาคุยกันในห้องนี้ได้เลยนะครับ วิธีเข้า LINE Open Chat นะครับ ให้คุณไปที่ LINE Open Chat แล้วก็พิมพ์คำว่า มหัศจรรย์แห่งชีวิตนะครับ แล้วก็กดจอยก็คือเข้าร่วมได้เลยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พบกับเนื้อหาดีๆ ที่จะมาให้คุณนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ หากชอบเนื้อหานี้ก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ